โรงพยาบาลยะลานะคะมีการออกมาเตือนให้ระวังเรื่องของโรคไอกรนระบาดนะคะหลังพบผู้ป่วยยืนยันแล้ว 2 รายค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไอกรนค่ะในขณะนี้นะคะข้อมูลในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 12 ค่ะระหว่างวันที่ 1 มกราคมมาจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนพบว่าจังหวัดยะลาค่ะมีผู้ป่วยโรคไอกรนที่มีการยืนยันแล้วนะคะ2 รายสงสัย 5 รายรวม 7 รายด้วยกันแต่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะด้วยความห่วงใยจากทางโรงพยาบาลยะลาค่ะก็คือมีการห้ามนะคะเด็กที่ไม่ป่วยอายุต่ำกว่า 12 ปีเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยในโรงพยาบาลด้วยถ้าหากใครเข้ามาหากมีอาการไอต่อเนื่องหรือว่าไอเป็นชุดก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเลยค่ะ
โดยอาการของโรคดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมครับอาการคล้ายหวัดติดต่อง่ายครับอันตรายถึงชีวิตนะครับเน้นย้ำว่าควรที่จะพาเด็กไปฉีดวัคซีนให้ครบตามกำหนดนะครับหากเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีนะครับก็จะมีอาการไข้ต่ำๆมีน้ำมูกไอผิดปกติไอมากผิดปกติหายใจไม่ทันครับควรที่จะรีบพาไปพบแพทย์นะครับก็เรื่องของการรักษานะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 17 พฤศจิกายนนะครับประเทศไทยเนี่ยก็พบผู้ป่วยแล้วนะครับโรคดังกล่าวเนี่ยสะสมอยู่ที่ 93 รายเสียชีวิตแล้ว 1 รายพบมากสุดในเด็กอายุ 0 นะครับถึง 4 ปีครับ